ลบออกให้เป็นครับโน่นนี่นั่นปัญหาไป แต่ปัญหาเริ่มต้นได้เข้าใจความหมายไหมแต่บางคนจะ พักก่อนไปรถก่อน
สวัสดีค่ะ หมวยไม่มา เอาไว้ร้านก่อนมันไม่มา เน่าพอดี หมวยเหรอ
ทรงนี้ทรงปราบเซียนนะนักเรียน เดี๋ยวพอไปเปิดร้านเราไม่เจอหรอก เราจะไม่เจอพวกเราจะไม่เจอ รู้ไหมทำไมไม่เจอ
ไม่ค่อยมี คนอายุประมาณนี้
ก็ไม่ค่อยมีคนที่เป็นอายุแบบนี้เข้าร้านเราเข้าใจไหมล่ะแต่ตอนที่เราเรียนอยู่ตอนเนี้ยคือเจอ คือเจอร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ ไปฝากแชร์ก่อน แชร์ไปกลุ่มแชร์ไปอะไรก็ได้ ที่อาจารย์พูดว่าเจอร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เราเรียนไง มันเลยเจอร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้อนกลับไปที่อาจารย์บอกว่า ความยากคืออะไรสำหรับหัวนี้
ว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉัน แต่ว่าได้พูดเลย ปัญหาเล็กน้อยค่ะ แต่คุณจัด
ปัญหาคืออะไรหัวนี้
ผมบาง
ผมบาง
เอาล้าง
ผิวหนัง
ศีรษะตาผิวหนัง สีผม นี่คือความยากทั้งหมดถูกต้องไหม เส้นผมแบบไหน
ฉันผม ชี้
เล็ก
ลง เป็นผมบาง
ตรงหยิกหยักโศก ดูดิ ตรงหยิกหยักโศก
ตรง
ดูให้ออก ผมบางพูดไว้ว่าไง
บางซึ่งฉีดน้ำน้อย
ฉีดน้ำน้อยนะ จริงๆทรงทรงทรงพวกเนี้ย หนึ่ง เอาในวัยนี้ก่อนนะ ในวัยนี้นักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่าในวัยนี้ ลูกค้าส่วนใหญ่จะตัดลักษณะแบบไหน มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่เป็นทรงคนแก่
ตรงตรง
รอง สั้น
รองทรงสั้น
ตรงกลาง
ซอยสั้น รู้จักคำว่ากันแต่งกันเล็มไหม
นักเรียน
กันแต่งกันเล็มคืออะไร อ่ะตอบชี้กันแต่งกันเล็มคืออะไร
เล็มที่มัน เกินกรอบทรงมา
การแต่งการเล็มคือการตัดแต่งให้มันเข้าทรงตลอดเวลา ดังนั้นในวัยนี้เขาจะตัดเดือนหนึ่งอย่างน้อยอาจจะสองครั้ง เพราะต้องการที่จะ รักษาความยาวของเส้นผมเอาไว้เป็นแบบนี้ การแต่งการเล็มในวัยแบบนี้ จะจะตัดต่อเมื่อไปงาน ไปงานบุญไปงานบวชในงานแต่งลูกหลานคนมีอายุอ่ะเออมึงแต่งแต่งให้กูหน่อยดิ ไม่ต้องการให้มันดูรุงรังไม่ต้องการให้มันอยู่ยาว นี่คือเหตุผลที่ในวัยนี้เขาตัดกัน โอเค คราวนี้วิธีตัดล่ะจะต้องยังไง ผมบางพูดไปแล้วว่า ฉีดน้ำให้น้อย ถ้าเราต้องการอยากจะซอยแต่เราใช้หวีซี่ที่มันห่างๆแบบนี้ ในการหวีได้ไหม มันจะได้ไหมฉีดน้ำหวีติดไหม กับ หวีซี่ที่มันถี่ๆแบบนี้หวีเอ่อฉีดน้ำแล้วหวีได้ไหมนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ โอเค ตีว่าเราไม่รู้เราฉีดน้ำแล้วเราหวีมันตัดมันก็ไม่เข้าถูกต้องไหม นี่คือการสอนย้ำว่าการสอนสอนให้คุณรู้จักแม้กระทั่งการใช้หวีกับเส้นผมที่เป็นแบบนี้ เข้าใจความหมายไหมครับดังนั้นทุกครั้งที่เวลาเราทำงานเราหยิบจับอุปกรณ์ที่มันผิดมันก็คือการถามว่าทำงานได้ไหม ได้ไหมได้ แต่มันไม่ได้เกิดประสิทธิภาพที่สูงสุด เออนึกลืมใส่ฟันปลอมว่ะ แหมทำฟันปลอมมาลืมใส่
ไม่ทันแล้วจ้ะ
ถามได้นะครับคุยได้นะอ่าโอเคคราวนี้อาจารย์พูดแล้วว่า อย่าฉีดน้ำเยอะ ก็ฉีดน้ำให้มันน้อยๆการกันแต่งกันเล็มแบบนี้ เหมาะกับวัยแบบนี้ อันนี้ ลุงตัดครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นานแล้วใช่ไหม เป็นเดือนแล้วเนาะ การกันแต่งการเล็มเราใช้เทคนิคการทำงานของส่วนที่สองของการทำงาน พูดไว้ว่าถ้าสั้นตัดหลังหวียาวตัดหลังนิ้ว แบบนี้ได้ไหมถ้าในกรณีที่เป็นลักษณะนี้ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้นะ
ได้
สี่สิบห้า องศานิ้วเนี้ยสี่สิบห้า นี่คือการตัดตัดลักษณะแบบนี้อ่าโอเค ถ้าสั้นหลังหวียาวหลังนิ้ว มาดูอีกวิธีหนึ่งการที่ตัดหลังหวีตัดยังไง เวลาอาจารย์สอนมันอาจจะดูเชย ดูเชยมาก กับการสอนในยุคนี้ แต่หารู้ไหมว่าเทคนิคต่างๆที่อาจารย์สอนมันนำมาใช้ในปัจจุบันได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ถามว่าทรงกันแต่งกันเล็มกับผู้ใหญ่ในวัยแบบนี้ มันดูเชย แต่ถ้าถามว่าการกันแต่งกันเล็มในยุคปัจจุบันล่าสุด เป็นทรงแฟชั่นเป็นทรงวัยรุ่นเรียกว่าทรงอะไร
ก็ส่ง
เรียกว่าทรงอะไร
วินเทจ
แนววินเทจแนวโอสกูเลยเนี่ยเรียกว่าอะไรวิธีการตัดอย่างนี้เรียกว่าอะไร ลองทิม เป็นการตัดกันแต่งกันเล็มนิดๆหน่อยๆลองทิมภาษาอังกฤษแปลตรงตัวกันว่าแปลว่าอะไร เห็นไหม พอช่างรุ่นใหม่ๆฟังอ๋อสอนตัดลองทิมแล้วถ้าอาจารย์มาบอกว่าทรงนี้ผมจะสอน วิธีการตัดทรงลองทิม ลองทิมมันคืออะไรวะหรือจะเข้าใจเอ้าทำไมทำไมลองทิมมาแต่ว่าเป็นคนมีอายุแล้วเส้นผมบางแบบนี้ล่ะผมน้อยแบบนี้ สอนลองทิมได้เหรอ เห็นไหมดังนั้นคำว่าการแต่งการเล่มเท่ากับลองทิมในยุคปัจจุบันในแฟชั่นได้เลยเห็นไหมมาตรฐานสากลถ้าเรารู้จักมันต่อยอดได้มันเอง ทักทายได้นะครับคุยได้นะฮะ อ่าดูมาดูมาดูใกล้ๆได้นักเรียน ในการทำงานส่วนที่สองเห็นไหมล่ะถ้าสั้นตัดหลังหวียกลอยขึ้นเห็นไหม เห็นไหม นี่คือโซนแถวนี้นะ เดี๋ยวเวลาเราเก็บเนี่ยเราเก็บเป็นรองทรงต่ำป่ะ แต่งแต่งปลายผมป่ะแต่งแต่งตีนผมไหม แต่งหน่อยนะ ยาวคู่กับสั้นถูกต้องไหมในการในการที่อาจารย์ทำงานเวลาอาจารย์ทำงานอาจารย์จะทำเป็นแถวนี้ ดูนะเห็นไหมเริ่มจากตรงนี้เปิดหน้าหวีทุกครั้งไล่ดันขึ้น หวีเช็คลงมา แถวนี้ที่มันได้ลองเลื่อนซูมนิดนิดนิดซูมช้า ถ่ายไว้บริเวณ อ่าโอเคแถวต่อไปก็เชื่อมต่อ เช็ค แถวต่อไป ไล่แบบนี้ให้รอบศีรษะ ใช้เทคนิคอะไรพิเศษไหมเปล่า อาจารย์ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรพิเศษ ทำแบบเดิม ง่ายไหมดูแล้วง่ายไหมแต่ทำไม ทำไมเวลาหนูทำแล้วมันยากล่ะ ฮะ แล้วถามว่าไอ้ที่หนูทำแล้วมันยากในความยากของนักเรียนคืออะไร ลองตอบตัวเองได้ไหมในความยากของนักเรียนคืออะไร ตอบดิ
ยกไปบางทีมันไม่เห็นกัน
ยกไปบางทีมันไม่เห็นแล้วก็มีมีอะไรอีกมีอะไรอีกขอซูมให้เห็นหน้านิด มีอะไรอีก
ยากตรงอาจจะไม่ใช้วิธีไม่ถูก
อะไรที่วิธีไม่ถูก
การงอการ
การตัดการตัดส่วนที่สองอาจารย์บอกแล้วว่าให้เปิดหน้าหวีขึ้นให้ผมสันให้ให้เส้นผมลงมากองที่สันหวีนี่คือสิ่งที่บอกให้ถูกต้องแล้วเราบอกว่าอาจจะทำไม่ถูกอาจจะทำผิดอะไรที่คิดว่าทำผิด
ไม่ได้เปิดหน้าหวี
ไม่ได้เปิดหน้าหวีเป็นหนึ่งสาเหตุใช่มีอะไรอีก อันนี้สอนกันแบบเป็นช็อตๆเลยนะ
ยก กว้างไปไหมยก
ยก section ช่อต่อไปคือห่างเกินไป
น้ำหนักมือ
เป็นปัญหาไหมน้ำหนักมือ ในต่อในในในแต่ละช่อไม่ได้เชื่อมต่อกันถูกต้องไหมอันนี้คือสาเหตุทั้งหมด เอาใหม่ reset ใหม่ การที่จะตัดส่วนที่สองให้ถูกต้องคือหนึ่งเส้นผมที่ต้องมากองที่สันหวีจะต้องเปิดหน้าหวีขึ้นทุกครั้งแล้วเวลาการขยับก็ขยับขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมด ดังนั้นฟังช้าๆและชัดๆแล้วเวลาไปฝึกหัดตัดก็ลองดูว่าฉันเปิดหน้าหวีขึ้นถูกต้องไล่ทีละนิดขึ้นถูกต้องถูกต้อง นั่นแสดงว่าถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องข้อผิดพลาดมันไม่มีถูกต้องไหมครับอ่าโอเค เอาซูมต่อ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆดันขึ้นไปเรื่อยๆทีละแถว เห็นไหมล่ะทุกครั้งเห็นไหมเห็นไหมทุกครั้งเส้นผมมันจะมากองที่สันหวีทุกครั้งอาจารย์ก็จะตัดแล้วก็ดันขึ้นไปเรื่อยๆ มีใครถามไหมไม่มีนะ มีปะอ่านได้ปะ
เงียบ
ไม่มีนะอ่าโอเคไม่เป็นไรดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อย
จะขึ้นมาจะขึ้นมาเลย อ๋อ แล้วก็ต้องเลื่อน
ๆมันจะขึ้นมาเอง
ไม่ต้องเลื่อนจะขึ้นมาเองเด้งขึ้นมา
มันจะขึ้นมาเอง ไหนลอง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 ทักมาหน่อยนึงพิมพ์อะไรมาก็ได้ผมจะเช็คดูว่าข้อความ inbox เอ่อข้อความมันจะขึ้นไหมในไลฟ์สดอันนี้ลองนิดนึง ขอนิดนึงอย่าให้ต้องให้เสียงดังเข้าใจปะพูดยากใจพิมพ์แค่มาหน่อยเดียวเนี่ยมันไม่ได้หรือไง ดูก็ดูเออ พิมพ์มาหน่อยนึงได้ยินชัดเจนนู่นนี่นั่นอยากจะดูว่าตัวหนังสือมันเด้งขึ้นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยนะ ไม่เป็น
ยังอีกยังไม่มีใครพิมพ์มาอีก
พิมพ์สิจี๊บ
ยังยังให้พิมพ์มาอีกนะ
ฟังฟัง
เช็คหน่อยดิ
มันเป็น กัน
อืม อืม เช็คมาหน่อยดิพิมพ์มาหน่อยดิ ลองพิมพ์มาหน่อยดิ
กินยัง
ขึ้นมาข้อเมข้อข้อความ
อาจารย์หล่อดีครับ
เออดี ขึ้นมาข้อความเนี่ย การเดินหวีเดินเหมือนกันนะจำไว้นะเดินหวี ลบขอบหวีใหญ่ก็เดินอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเดินเหมือนกันหมดนะ
เออขอดูผ่านไลน์ชัดเปล่า
อะไรกดไลค์กด
ชัดก็ของจริง
กดใจ
ต้องเออแต่มันไม่ค่อยขึ้นไงประเด็น บอกแล้วเวลาอาจารย์สอนสอนแบบเนี้ยไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยมีคนสนใจเรียนหรอก แต่เวลาไปตัดเองตาย
ติดตามค่ะ
ตายหมด อ่ะคราวนี้ ความยาวเราตัดออกแล้วและที่เหลือคราวนี้เราก็จะมากันแต่งกันเล็มกัน การแต่งกันเล็มในความหมายของคำว่าการแต่งกันเล็มเนี่ยมันจัดอยู่ในหมวดของอะไรนักเรียนมันจัดอยู่ในหมวดของทรงอะไร
ลอง ลองทรงต่ำ
รองทรงต่ำหมวดของรองทรงต่ำมีทรงอะไรบ้าง อ่ารองทรงต่ำแล้วอันดับแรก
ลองทรงสั้นไหมเอ้ยใช่ไหม
ซอยสั้น
สายสั้น
ซอยสั้นเป็นเป็นเป็นอยู่ในจัดอยู่จัดอยู่ในพวกรองทรงต่ำเช่นกันมีอะไรอีก
รักใส่
ลากไซ ไม่ใช่รองทรงต่ำไม่ใช่จัดอยู่ในหมวดรองทรงต่ำ รองทรงต่ำ การแต่งกันเล็ม หัวเห็ด ต่ำ taper fade ต่ำ มีอะไรอีกไหมที่จัดอยู่ในพวกตระกูลแบบนี้
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับว่าคุณมุสลามครับนั่นแสดงว่ารองทรงต่ำก็จะจัดอยู่ในพวกหมวดนี้ทั้งนั้นเลยจำได้ไหมเรื่องของการที่อาจารย์บอกแยกหมวด ทรงนักเรียนมีอะไรบ้างนักเรียนทหารตำรวจ เอ่ออเมริกันลานบิน
อเมริกัน
เอ่อ flat top
ปิดเลย
skinhead ไม่ใช่นี่คือจัดอยู่ในหมวดของทรงนักเรียน
โมฮอค โมฮอค
mohawk mohawk ไม่ใช่ mohawk นี่จะอยู่ในหมวดของพวก เอ่อทรงทรงโค้งรองทรงสูงค่ะที่เป็นรองทรง
ทรงพังอาจารย์ที่มีขีดเดียว
เอ่อที่เป็นลักษณะงั้นอ่ะโอเคนะเข้าใจนะครับคราวนี้เรามาหมวดของการการแต่งกันเล็มแล้วที่เราจะต้องไอ้นี่ ขอแบตเตอรี่หน่อย การการแต่งกันเล็ม ติดตามค่ะค่ะ ข้อความมันไม่ค่อยเด้งอ่ะอยากรู้ธรรมดาแหละบางทีเรา สอนแบบนะหรือว่าในแบบไม่หล่อ เนาะอาจจะว่าในแบบไม่หล่อกันนะถ้าเป็นในแบบหล่อที่แบบทุกคนดูจริง อ่าโอเคนะการแต่งการเรียนมาดูนะ เราก็ใส่รองทรงต่ำเข้าไปนี่แหละไม่ได้ยากเลยนักเรียน ลองทรงต่ำอาจจะมองยากนิดนึงนะเนี่ยดู แค่เรื่องของหวี บอกแล้วว่าลองทรงต่ำความยากคือ การบังคับหวี ลองทรงต่ำยากอยู่แล้วถูกต้องไหม ความยากของวัยยากขึ้นไปอีก อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะนักเรียน
มีคำถามที่ หืม ทำไม่ดี
การแต่งการเล็มไม่ได้เน้นทรงมากนะ อาจารย์ถามว่าการแต่งการเล็มผมที่เป็นลักษณะชี้ๆแบบนี้ฐานฐานที่มันชี้ กับฐานที่มันหยักโศกมันจะแตกต่างกันไหมอะ แตกต่างกันนะจำไว้เลย ความยากของเส้นผมแบบนี้คืออะไร
บอก
ผมชี้ ผมชี้ฐานจะไม่มีปัญหาจะไม่มีปัญหาเรื่องของขอบ ไปจัดหมวดหมู่ให้ดีๆเวลาทำงานน่ะ เส้นผมตรงอะไรที่มันยากอะไรที่มันง่ายผมอยากโศกอะไรที่มันยากอะไรที่มันง่าย แยกเอาไว้แบบนี้ผมหยิกอะไรมันยากอะไรมันง่าย ผมหยิกนี่ยากหมดหรือเปล่า ยากหมดเนาะในความรู้สึกของอาจารย์อาจารย์ว่ายากหมด ฐานก็ยากส่วนสองก็ยากส่วนสามก็ยาก ผมตรง ฐานยังง่ายหน่อย ส่วนที่สองส่วนที่สามยากหน่อยผมอยากโศกฐานง่ายหน่อย เมื่อวานก็สอนแล้วไม่สอนว่าผมบางด้านบนจำได้ไหมที่ว่าตัดปลายผมอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยผมอย่างนี้ผมอย่างนี้ด้านบนต้องตัดด้วยไหม นักเรียน
ตัดเล็ม
เล็มๆหน่อยพี่
นิดนึงปลายปลาย
ใช่เล็มๆไปปลายบางทีบางทีต้องเล็มเป็นเส้นด้วยนะนักเรียน ลูกค้าผมบางๆอ่ะจำไว้ลูกค้าจะห่วงเส้นผม ตัดยังไงก็ได้ ให้รู้สึกว่าเอาออกน้อยที่สุด ตัดยากจริงครับผมลุง มีช่างเคยบอกไหม ยากจริงเนาะ ลุงตัดกับผมมาบ่อยเหมือนกันนะตัดกับอาจารย์ใช่ไหมบ่อยเหมือนกัน
สามครั้งได้มั้ง
สามเป็นยังไงบ้างอ่ะถามหน่อย เป็นยังไงเป็นเป็นยังไงบ้างในการให้มองแบบนี้ ให้ลุงมองผมเป็นช่างไม่ได้มองเป็นอาจารย์ มองว่าช่างคนนี้เป็นยังไงบ้างเวลาเวลาเวลาตัดเวลาทำงาน
เรียนสอนดีค่ะนั่งมา
ก็ perfect
เออ
ฮะ
perfect
perfect อะไรคำว่าคำว่า perfect ของลุงที่ลุงบอกว่า perfect
จบเลย perfect
ไม่ไม่บางทีบางทีเราต้องการอธิบายไงอยากรู้ว่าไม่บางทีที่ผมถามแบบ
ลุง ลุงตอบมาแบบ
ผมที่ผมถามแบบนี้เพราะว่าหนึ่งผมต้องการให้นักเรียนรู้ด้วยว่าความหมายของคำว่าลุงบอกว่าช่างคนนี้
perfect
perfect อะไรผมขนลุกอะไรคือคำว่า perfect ของลุง อธิบายทรงหรืออะไรยังไงลุงลุงพูดยังไงช่วยตีช่วยช่วยช่วยตีความหมายของคำว่า perfect ของลุงหน่อยมันเป็นยังไงกับช่างคนนี้ไม่ใช่อาจารย์นะไม่ใช่มุมของอาจารย์นะในมุมของของช่างอะฮะเป็นยังไง
คือเวลาตัดก็มีการคุยกับลูกค้า
อ่ามีการคุยกับลูกค้า
ว่าอันนี้อย่างนี้เป็นยังไง
อ่า
ขอความคิดเห็น
อ่า นี่ในมุมของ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 ลุงใช่ไหมอารมณ์ประมาณลุงประมาณว่าช่างคนเนี้ย เวลาจะตัดมีการพูดคุยมีการสอบถามมีอะไรอย่างนี้อะไร
ใคร อ๋อพี่ที่เขามาตอนเย็นเขามาดูเขาเพิ่งมา
อ๋อ ก็คือประมาณว่าช่างคนเนี้ยคุยอธิบายแก้ไขอะไรได้หมดเลยนั่นคือความหมายของคำว่าเออ perfect เห็นไหมนี่คือสิ่งนี่คืออย่างหนึ่งที่อาจารย์จะพูดเสมอว่าเวลาตัดอะไรก็แต่ให้ถามเขาตรงนี้ได้ไหมลุงตรงนี้ของลุงมีปัญหานะตัดแบบนี้ดีกว่านู่นดีกว่านี่คือการออกแบบและดีไซน์ให้เขาเข้าใจว่านี่คือเสน่ห์เสน่ห์ของการเป็นช่าง
คือไว้ที่เราจะ
ที่
พา
ที่ดีมาก แต่มันไม่ได้ว่าเป็นได้ทุกคนไงเข้าใจความหมายไหมล่ะเออมันไม่ได้เป็นได้ทุกคนบางคนตัดสวยจริง แต่ข้อผิดพลาด ที่ที่เขายังเป็นอยู่อ่ะก็ไม่ได้ถูกแก้ไขถูกต้องถูกต้องไหม ดังนั้นเราเป็นช่างอย่าลืมนะเราต้องแก้ไข ลุงบอกว่า perfect ก็จบเลย
ถูกใจ
ไม่นะลุงแต่ก็จริงนะบางครั้งอ่ะเวลาเวลาผมถามลูกค้าให้ให้ลูกค้าต้องการพูดออกมาอย่างเงี้ย เขาบอกว่าผมไปตัดที่ไหนมาไม่เคยมีคนอธิบายแบบนี้ให้ผมเลย แล้วผมเลยตั้งคำถามว่า แล้วสิ่งที่มันผ่านมา ที่เขาตัดตามร้านต่างๆช่างที่เขาผ่านมามันคืออะไร สมมติว่า ลุงมาตัดกับผมครั้งแรกผมเอ้ยลุงอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะลุงรู้สึกว่าโอเคกับช่างคนนี้มากเลยแล้วลุงบอกว่าไม่เคยมีช่างคนไหนที่ที่ที่บอกผมแบบนี้เลยผมเลยถามกลับว่าแล้วสิ่งที่มันผ่านมาคืออะไร เห็นป่ะบางครั้งการตอบโจทย์ถ้าเราตอบโจทย์ถูกนะสุดท้ายเขาจะไม่ไปไหนเลยดังนั้นอาจารย์ถามว่าแล้วช่างลูกค้าคนนี้จะติดอาจารย์ไหมล่ะ ตัดมาตั้งยี่สิบสามสิบปีแต่ไม่เคยเจอช่างที่พูดลักษณะแบบนี้นั่นแสดงว่าเราได้ใจเขาแล้วเข้าใจว่า บางครั้งอ่ะลูกค้าจะไม่รู้หรอกว่าผมด้านบนลูกค้าเป็นยังไงขวัญเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแต่เวลาอาจารย์สอนอาจารย์บอกว่าดูทางเดินของขวัญนะนอนตะแคงข้างนะติดแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะนี่คือการที่เราใส่ใจและเรา เราเดาพฤติกรรมของลูกค้าได้พอเราเดาได้เสร็จปุ๊บ แล้วเราสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เข้าใจความหมายไหมล่ะเออ มันไม่ได้แค่ตัดผมจำไหม นี่แหละมันคือเหตุผลที่แบบว่า เวลาเราเป็นช่างนักเรียนเราตัดกันยันยันยันลูกยันหลานนะเข้าใจความหมายไหมล่ะ ตัดพ่อเสร็จเอาลูกมาตัดเอาหลานมาตัด สีผมของลุงนี่ผมยอมนะ สีเทาสีดำ ลุงนี่เท่าไหร่ครับ หกสิบเก้า หกสิบเก้า ไม่ได้ตัดทิกนะตัดของจริงนะ เดี๋ยวคิดว่าอาจารย์บังตัดทิกหรือเปล่า บอกแล้วผมอย่างนี้ยาก เนี่ยเห็นไหมมองเห็นตรงนี้ จะมองเห็นยากนิดนึงนะเรียนเห็นไหมดูดิ อาจารย์ก็ใส่เสื้อสีขาวเลยนะ สอนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่าความรู้ ไม่ได้โชว์ตัดผมเข้าใจความหมายไหม สอนวิธีแก้สอนวิธีตัด อย่างที่อาจารย์บอกเราว่า ตัดผมสวยใครๆก็ตัดได้นะเรียนนะ ตัดให้เข้าทรงตัดยาก ไปตีความหมายของการตัดตัดตัดแล้วออกแบบดีไซน์ให้ดีๆ ยากจริง ถ้ายากคือยากบอกเลย ไม่ได้ตัดทิปนะบอกไว้ก่อนนะ
เราก็ไม่ต้องมาตัดแล้วโกนแล้ว
ทำไม
มันร่วงไปเรื่อยๆ
ยังตัดได้อยู่ยังตัดยัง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 ตัดเป็นทรงอยู่ แต่บางทีอ่ะถ้าเราโกนไปเรารู้สึกว่าโอเคเรารู้สึกว่ามันมันมันโล่งๆหัวมันสบายสบายหัวแต่บางทีมันก็ไม่เหมาะเหมือนกันนะ เอาเป็นทรงจะดูดีกว่า ไม่ได้มันไม่ได้ยาวมากแล้วมันไม่ได้แต่มันยังดูดูดูแล้วเป็นกรอบทรงมันยังเป็นทรงสวยกว่า จะประมาณนี้นักเรียน อ่ะ มาดูที่ในเรื่องของของ การตัดการตัดขนหูที่เป็นลักษณะนี้ดูนะ ดูนะดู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 ตาดูตา เราโฟกัสไปที่ ปลายกรรไกร
ฟาดกรรไกร
อืม วางนิ้วมือ อุ้ยนั่นไงนี่ครับ เห็นไหมมันจะพลาดเลย แก่เหมือนกันไงช่างก็แก่ไง
เมื่อวานก็ตัด แคบเลย ไม่ได้ ตัด แต่ถ้ามันมันไม่ใช่ไกลเลย มันตัดยากอืม
มองผ่านนะ
เอาใช้ให้แรงๆมันออก
ฝากนิดนึงนะสำหรับพวกที่ชอบเล่นโทรศัพท์ พวกที่ชอบเล่นโทรศัพท์หรือ หรือคนที่เป็นวัยรุ่นและเป็นนักเรียนอยู่ตอนเนี้ย ถ้าในอนาคตตาคุณเสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เป็นคนเล่นโทรศัพท์ พอประมาณแหละแต่ด้วยวัยอ่ะ เดี๋ยวทำงานสักพักหนึ่งคนที่เราเป็นช่างเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องสายตา ต่อไปในในวัยที่มัน ในวัยที่มันสมควรและถ้าเราเริ่มต้นด้วยด้วยวัยที่เรามีมีวัยหลักสี่หลักห้าอยู่แล้วอ่ะดังนั้นสายตาเราสำคัญมาก ของอาจารย์ข้างขวาไม่ค่อยชัดพูดเลยหลับตาข้างนี้ หลับตาข้างนี้แต่ก่อนแต่ก่อนนี่หลับตาข้างหน้าโฟกัสหน้าไม่เห็นนะเป็นเป็นดำๆข้างดำๆแต่นี้พอโอเคขึ้นมาหน่อยแล้วเรื่องเรื่องการเล่นโทรศัพท์เรื่องเรื่องเรื่องการใช้สายตานานๆอ่ะ มันมีผลกับการทำงานนิดนึง แนะนำ ถ้าใครที่ต้องการอยากให้สายตามันสว่างสว่างเลยนะ แนะนำให้ใช้ผ้าร้อนผ้าเย็น ย้อนกลับไปตอนที่เวลาเรากันหน้าโกนหนวดให้กับลูกค้า เราเอาผ้าร้อนบิดหมาดๆแล้วตั้งที่ประคบที่ตาตั้งพักเอาไว้ จะคึงจะนวดอะไรจะเบ้าตาอะไรก็แล้วแต่หลังจากนั้นใช้ผ้าเย็นมาประคบต่อ แล้วตื่นขึ้นมาตามจะวิ่งขึ้นมาทันทีเลย บางครั้งอาจารย์เวลาอาจารย์เบื่อๆเนี่ยอาจารย์เอาสำลีอ่ะ เอาผ้าร้อนโปะสองข้างแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนึง แล้วหลังจากนั้นก็เอาผ้าเย็นต่อแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนึงแล้วตื่นมาตามันจะ เหมือนกับเราล้างเลนส์แว่นตาตามจะวิ่งขึ้นมาทันทีนี่นี่คือเทคนิค โอเคนะครับประมาณนี้นะ คิ้วเราก็สามารถตัดได้ถ้าในกรณีที่มันยาวเป็นเส้นๆแต่จะต้องถามก่อน ลุงตัดคิ้วหน่อยไหมบางคนคิ้วเนี่ยอย่างอย่างของอาจารย์เนี่ยเห็นไหมจะมีปลายๆยาวๆด้วยเราสามารถตัดได้โอเคนะ กลับมานี่ก่อน ไปแล้วบ๊ายบาย